สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนไปตามติดชีวิตนกเขา วันนี้จะพาทุกคนไปส่องนกเขากัน พาทุกคนไปดูครอบครัวนกเขาและการใช้ชีวิตของนกเขานะคะ ว่าเขาอยู่กันแบบไหน มาเริ่มจากการสังเกตการเจ้านกเขาตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ เห็นอยู่ตัวเดียวค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาจะมีเพื่อนหรือว่าครอบครัวของเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ก่อนอื่นมาเริ่มส่องเจ้านกเขาตัวนี้กันก่อนเลยเห็นนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนี้แล้วครอบครัวของเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างคะทุกคนจะพาเดินไปหาครอบครัวนกเขากันนั่นไงทุกคน นั่นไงนั่นไงจากที่สังเกตการเจ้านกเขาสี่ตัวนี้นะเขากำลังไซขนจิกขนให้กันอยู่นะทุกคน